สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างจะมาแนะนำวิธีการ ตั้ง password ใหม่หรือ การเปลี่ยน password ใหม่นะครับ ของ กลอนประตูดิจิตอล Samsung รุ่น DP609 นะครับ เริ่มขั้นตอนครับ ไปที่ด้านหลังตัวเครื่องครับ เปิดฝาถ่านด้านหลังออกมา กดที่ปุ่ม Register หนึ่งครั้ง มาที่หน้าจอด้านนอกครับ หน้าจอด้านนอก จะขึ้นแป้นตัวเลขโชว์ให้อย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้ใส่ password เดิม ซึ่งถ้าตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องมาจากโรงงานนะครับ password เดิมจากโรงงานคือ 1 2 3 4 ดอกจัน แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ลูกค้าใช้งานอยู่แล้ว ให้ใส่ password ที่ลูกค้าตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วครับขั้นตอนต่อไปกด 0 ดอกจัน เสร็จแล้วนะครับ ให้ใส่ password ที่ลูกค้าต้องการตั้งลงไปครับผม เสร็จแล้วกดดอกจัน ครับผม ตอนนี้ password ได้ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จบขั้นตอน วิธีและขั้นตอน การลงทะเบียนการ์ดนะครับ เริ่มที่ เปิดที่ฝาถ่านด้านหลังเครื่องออกมาครับ กดปุ่ม Register หนึ่งครั้ง ไปที่หน้าจอด้านนอกครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้ใส่ password ถ้าเป็นเครื่องจากโรงงานก็ให้ใส่ password เดิมจากโรงงาน แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ ลูกค้าใช้งานอยู่แล้วให้ใส่ password ที่ลูกค้าตั้งไว้นะครับ สมมติที่ของช่างคือเครื่องจากโรงงานแล้วใส่1 2 3 4 ดอกจัน ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ กด 2 ดอกจัน ครับผมขั้นตอนต่อไปครับ กด 1 ดอกจัน ให้นำการ์ดนะครับ ไปแตะตรงที่รูปสัญลักษณ์การ์ดนะครับ ตรงนี้ ทีละใบ สมมติช่างมีการ์ดอยู่แค่2ใบครับผม การ์ดช่างก็จะเอาการ์ดไปแตะ2ใบ เมื่อแตะครบทั้ง2ใบแล้วครับ ให้มาที่ด้านหลังเครื่องครับ กดปุ่ม Register อีกหนึ่งครั้งเพื่อ ทำการบันทึกการ์ดและจบขั้นตอนครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับวิธีการ ลงทะเบียนการ์ดกับตัวเครื่อง แอดลายนิ้วมือหรือ ลงทะเบียนลายนิ้วมือนะครับ เข้ากับ ตัวเครื่องล็อกดิจิตอล Samsung รุ่น DP609 นะครับ ขั้นตอนและวิธีทำครับ เริ่มต้นที่เปิดฝาถ่านด้านหลังออกมานะครับ กดปุ่ม Register ด้านหลัง 1 ครั้ง ไปที่หน้าจอด้านนอกครับ หน้าจอด้านนอกจะโชว์แป้นตัวเลขอย่างนี้นะครับ ถ้า ขั้นตอนต่อไปครับ ถ้าเป็นเครื่องที่ ลูกค้าใช้งานอยู่แล้วนะครับ ให้ใส่ password ตามที่ลูกค้าตั้งค่าไว้กับตัวเครื่องนะครับ ส่วนของช่างเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานก็จะใส่ password เดิมจากโรงงานนะครับ 1 2 3 4 ดอกจัน ขั้นตอนต่อไปครับ กด 3 ดอกจัน ขั้นตอนต่อไปครับ กด 4ขออภัยครับ กด 1 ดอกจัน เสร็จจากขั้นตอนนี้ครับ นำนิ้วไปวางตรงช่องสแกนได้เลยนะครับ นิ้วเดิมครั้งที่ 2 นิ้วเดิมครั้งที่ 3กรณีที่ลูกค้าต้องการแอดหรือลงทะเบียนมากกว่า 1 นิ้วนะครับ ให้นำนิ้วต่อไปวางได้เลย ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3กรณีที่ลูกค้าต้องการลงแค่ 2 นิ้ว เมื่อครบทั้ง 2 นิ้วแล้วโอเคพอแค่นี้ ไปที่ด้านหลังครับ กดปุ่ม Register เพื่อบันทึกและจบขั้นตอนการลงทะเบียนลายนิ้วมือครับ
This mode will be deactivated.
เสร็จเรียบร้อยครับ